ตอนนี้ยังมีคนกว่า 1,000 ล้านคนที่ไม่มีไฟฟ้าที่เชื่อถือได้และราคาเข้าถึงได้เป็นอุปสรรคต่อสุขภาพการศึกษาและโอกาสทางชีวิต รายงานใหม่จาก Schneider Electric แสดงให้เห็นว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดมาจาก Synergies การรวมเทคโนโลยีนโยบายการเงินและการมีส่วนร่วมของชุมชนเพื่อเพิ่มผลกระทบ แกนกลางคือ Micro Energy System และ Microgrid Micro Energy รวมถึงชุดโซลาร์ระบบไฟฟ้าในบ้านแบตเตอรี่และเตาทำอาหารสะอาดอุปกรณ์ขนาดเล็กที่ให้ไฟฟ้าได้ทันทีและช่วยปรับปรุงสุขภาพ ไมโครกริดก้าวไปอีกขั้น เป็นเครือข่ายท้องถิ่นที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียนและการเก็บพลังงานสามารถเชื่อมต่อกับกริดหลักหรือทำงานอิสระได้ การรวมกับนโยบายสนับสนุนการเงินสร้างสรรค์และความเป็นเจ้าของของชุมชนทำให้ผลลัพธ์ดีที่สุด การออกแบบโดยชุมชนช่วยให้ระบบตอบสนองความต้องการจริงมาตรฐานและความเป็นโมดูลช่วยให้ขยายระบบง่ายขึ้นและประโยชน์จะกระจายไปยังคลินิกโรงเรียนธุรกิจและลดมลพิษ ความท้าทายยังคงมีตั้งแต่ต้นทุนเริ่มแรกกฎระเบียบไปจนถึงการบำรุงรักษา แต่ Synergy ช่วยเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ด้วยการจับคู่เทคโนโลยีกับการเงินอัจฉริยะการปฏิรูประบบกับการสร้างศักยภาพและเครื่องมือดิจิทัลกับการบริหารจัดการของชุมชน ร่วมกัน Micro Energy และ Microgrid สามารถปิดช่องว่างด้านพลังงานได้ด้วยพันธมิตรที่เหมาะสมพลังงานสะอาดเชื่อถือได้และราคาเข้าถึงได้สำหรับทุกคนไม่ใช่แค่เป็นไปได้แต่มาใกล้ความจริงแล้ว